สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ภาษาเซียนนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ 4 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญชุดกรรมการนะครับผม ของรวยพันล้านนะครับผม มาพบกับเหรียญนี้ก่อนเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม นี่ก็เป็นรวยพันล้านนะครับผม ชุดกรรมการนะครับผม นี่ชุดกรรมการนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับผม ลงยาน้ำเงินนะครับผม เป็นหนึ่งใน 4 เหรียญตามต้นคลิปที่มาร์กไว้เลยนะครับผม อันนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับผม ยาแดงนะครับผม ยาแดงก็คือยาแดงด้านในนะครับผม เขาจะเรียกว่ายาแดงนะ เนี่ยข้างนอกก็จะเป็นยาน้ำเงินนะครับผม สลับกันไปนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นยาน้ำเงินนะครับผม ข้างนอกเป็นหางแดงนะครับผม ข้างนอกเป็นหางแดง มาดูนี้ครับ รายการต่อไปครับผม เป็นยาเขียวนะครับผม ขอบแดงนะครับผม ขอบแดง รายการต่อไปเป็นยาฟ้านะครับผม ขอบแดงเหมือนกันนะครับผม จะมีทั้งหมด 4 เหรียญนะครับผม ในชุดนะครับผม ชุดกรรมการนะครับผม ก็ชุดละ 2,400 นะครับผม 2,400 นะครับ มูลค่า 2,400 เปิดจองอยู่ประมาณ 1,800 นะครับผม แต่ไม่น่าจะมีใครทันราคาจองนะครับผม นะครับผม สังเกตดูนะครับผม เหรียญสามเหรียญนี้นะครับผม นี่นะ สามเหรียญนี้นะครับ จะเหมือนกันนะครับผม จะเป็นหางแดงหมดเลยนะครับผม ส่วนที่เป็นเหรียญยอดฮิตจริงๆนะครับผม ที่เขาเล่นหากันนะครับผม ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าเพื่อนนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นยาแดงด้านในนะครับผม ขอบเป็นหางน้ำเงินนะครับผม ท่านดูนะ เห็นไหม จะเป็นหางแดงทั้งหมดนะครับผม จะมีหางน้ำเงินคือมีองค์เดียวนะครับผม รุ่นนี้จะราคาแพงกว่าเพื่อนนะครับผม ชุดนี้ก็จองมานะครับผม ราคาจองไม่ทันนะพี่นะ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 นะครับผม ซื้อบวกมานะครับผม ชุดนี้นะครับ มาให้ดูองค์นี้นะครับผม นี่ ต้องส่องกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับผม เริ่มจากไก่ก่อนเลยนะครับผม นี่ ดูด้านหลังนะครับผม นี้ไม่ได้ตอกกรรมการนะครับผม แต่ในชุดจะเขียนเป็นชุดกรรมการนะครับผม ปี 63 นะครับผม สร้างเมื่อปี 63 นะครับ สวยงามครับผม รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าเก็บนะครับผม สร้างน้อยนะครับผม แล้วก็